สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทุกคน วันนี้เรามาอยู่กับเกม minecraft มินิเกมที่ EP ที่2
ที่สอง
ครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมทายจังหวัดกันเหมือนเดิม
จ้า ใช
แต่กติกาของเราก็คือ
่
พ่อจะกำหนดตัวอักษรมาให้ แล้วก็จะมีเงื่อนไขต่างๆให้พวกเราดูอย่างเช่นตัวอย่างพ่อบอกว่า จังหวัดที่ขึ้นต้นด้วยกอไก่
ครับ
คนแรกพี่ตีมตอบก็ต้องตอบมาได้ว่ากอไก่เป็นจังหวัดอะไรบ้าง พี่ตีมก็ตอบไปพี่ตีมลองตอบดูสิตัวอย่าง
คำถามว่าอะไรนะคะ
จังหวัดที่ขึ้นต้นด้วยกอไก่
กาญจนบุรี
กาญจนบุรีครับพี่บีครับน้องวีครับ หนึ่งนับถึงห้าคือถ้าตอบไม่ได้คือ
ก็
ตอบก็คือแพ้ก็คือ
แพ้ก็ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไป หนึ่ง สอง
ขึ้นต้นด้วยกอไก่เดี๋ยว
สาม สี่ห้าหมดเวลาครับพี่น้ำตอบครับ
อะไรนะคะ
ขึ้นต้นที่กอไก่ครับ
ไก่
เออ
กรุงเทพมหานคร
กรุงเทพได้ ถ้าจบรอบแล้วมีคนที่ตอบไม่ได้หนึ่งคนก็ถือว่าเกมข้อนี้ผ่านไม่ได้แต่ถ้าเกิดครบรอบยังมีคนตอบได้อยู่เกมนี้ก็ยังวนต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีคนตอบไม่ได้
รัก
โอเคนะเข้าใจตรงกันนะครับ ทุกคนพร้อม
เพราะ
ทุกคนเตรียมตำแหน่งครับ
พร้อมแล้ว
ครับ
ตำแหน่งได้ยังทุกคน
แดงครับแดง
อันนี้เป็นหนึ่งที่น้ำกำลังเตรียมพื้นที่อยู่ครับ
มาแล้ว
<laughs> เพราะว่าเครื่องอัดบันทึกหน้าจออยู่เครื่องนี้ครับเข้าตำแหน่งนะครับ ทุกคนเข้าตำแหน่งนะครับ ตอนนี้สีฟ้านี่ใครอยู่ครับสีฟ้าพี่ตีมสีแดง พี่น้ำแล้วก็เหลืองน้องดี
สีแดง
คำถามที่หนึ่งนะครับพี่ตีมต้องตอบคนแรกนะครับ
ค่ะ
จังหวัดที่มีสระโออยู่ในนั้นครับพี่ตีมครับ
ยโสธร
ยโสธรดีครับสุโขทัยพี่น้ำครับ
สุโขทัย
อโยอายุ
หนึ่งสอง
สมุทรสงคราม
สามสี่ห้าพี่น้ำแพ้ครับ สงครามมีสระโออยู่ตรงไหนอ่ะ
ไม่มี
ไม่มีสระโอ น้ำมั่วแล้วนะครับเอาทุกคนเดินที่หนึ่งก็จะเป็นพี่น้ำครับ
เอ
พี่น้ำนะครับอยู่ที่เดิมนะครับเห็นเดินได้ยัง คนตากล้องตามเช็คซิมีใครโกงเปล่ามีใครโกงเปล่า
ไม่มีค่ะ
คำถามที่สองพี่วีเป็นคนตอบก่อนนะครับ
ค่ะ
โอเคนะ
ครับผม
จังหวัดที่ลงท้ายด้วยธานีครับ
ปทุมธานี
ปทุมธานีครับพี่น้ำครับ
ครอุดรธานี
อุดรธานีพี่ติมครับ
อุทัยธานี
อุทัยธานีพี่ดีครับ
เสืออยู่เหรอ
หนึ่ง สอง สาม
อะไรครับ
สี่ห้าตกครับพี่น้ำครับอุบลราชธานีครบรอบได้ยังครับยังต้องพี่ติมอีกครั้งหนึ่งก่อนพี่ติมครับ
อุบลราชธานีค่ะ
หนึ่ง
มันไม่
สอง
ปะ
สาม
มาเลย
สี่ห้าตกครับเพราะฉะนั้นตานี้พี่น้ำได้ขึ้นคนเดียวนะครับตกไปสองคนนะครับ
โอ้โห
เท่ากัน
รอบที่สองนะครับ
ยินดี
ยินดีด้วยนะครับเช็คครับเช็คครับกรรมการเช็คครับมีใครโกงหรือเปล่า
นะ
ไม่มี
โอเค พี่ติมที่เดิมพี่น้ำมาทันเพื่อนแล้วใช่ไหม คำถามที่สามพี่น้ำตอบคนแรกนะครับ
ครับผม
ตัวนี้คำถามนี้น่าจะสู้กันยาวนานนะครับจังหวัดที่ขึ้นต้นด้วยสอเสือครับพี่น้ำครับ
สิงห์บุรี
สิงห์บุรีห้ามซ้ำหนึ่งสิงห์บุรีพี่ติมครับ
สกลนคร
ได้ครับสระบุรี
สุพรรณบุรี
สุพรรณบุรี
สุโขทัย
สุโขทัย
ส
สระแก้ว
สมุทรสงคราม
สมุทรสงคราม
สมุทรสาคร
สมุทรสาครโอเค มันสมุทรจังหวัดไหนน้ำครับ คราวนี้ทำไงแต่กรรมการจะจำได้ว่าตอบไปแล้วอ่ะมันก็ตอบไปแล้วให้มันทิ้งไว้ไม่เป็นไรจะมั่วเอาไปพี่น้ำครับ
สระ ศรีสะ
สับศรีสะเกษไม่ได้ครับหนึ่งสอง
สมุทรสาคร
ไปแล้วครับสาม
สกลนคร
ไปแล้วครับสี่
สุราษฎร์ธานี
สุราษฎร์ยังไม่ไปโอเคครับ
สุพรรณไปยัง
สุพรรณยังครับ
ไปแล้วนี่ไปแล้วนี่ไป
เอ้ยสุพรรณ
สุพรรณใครได้ไปอ้าวหน้าใหม่หนึ่ง
ไปแล้ว โอเคแน่
สอง สามสี่ห้าพี่ติมแพ้ครับ
ไม่ได้ไม่ได้
บีก็ไม่ได้ตกครับพี่น้ำไปคนเดียวครับครบรอบพอดีครับ
คืออะไรวะ
พี่น้ำได้เคลื่อนครับ
นะ
ที่จริงมันก็มีคนเขียนให้คุณหนึ่งเนี่ยเนาะ
อุ้ยมันมี
มีบีเป็นคนเขียนให้น้องหนึ่งนะครับ
จำได้อยู่
มันจำไม่ค่อยได้ว่าใครตอบอะไรได้บ้างไงมันจะได้ดูว่าเป็นจุดกรรมการช่วยหน่อยนะครับ
คือย้าย น้ำ เลยเพราะพี่น้ำมีอยู่
ที่บอกอ่ะนอน
โอเคนะ คำถามต่อไปพี่กิมตอบคนแรกนะครับ
ค่ะ
จังหวัดที่ขึ้นต้นด้วยออ่างครับพี่กิมครับ
อ่างทอง
อ่างทองครับเขียนไหมครับอ่างทองพี่บีครับ
ทำไมขอเขียนกันดิ
เอาอ่านไปละ พี่บีครับ เอาอ่างครับ หนึ่ง สองสาม
เดี๋ยวมีอ่างหรือว่า
สี่
อ่างก่อน
เอาอ่างขึ้นต้นครับ
ไม่เอา
ห้าครับพี่น้ำครับหนึ่ง
อุบลราชธานี
พี่ติมครับ
อุดรธานีค่ะ
เอามันครบรอบแล้วนี่เมื่อกี้ ครบรอบที่พี่น้ำไงก็พี่ติมนั้นก็จบเกมไปแล้วนะครับเมื่อกี้
โอเคพี่น้ำ
พี่บีไม่ได้ขึ้นคนเดียวครับสองคนได้ขึ้นนะครับต่อไปพี่บีเป็นคนตอบคนแรกนะครับพร้อมนะพี่บี คำถามต่อไปครับจังหวัดที่ขึ้นต้นด้วยขอขานครับ
อ๋อ
หนึ่ง
อะไรอีกอ่ะ
สอง สาม
แหละ
สี่ พี่บีแพ้ครับพี่น้ำครับ
พระนครศรีอยุธยา
พระนคร มีพระนครไหม
บางทีก็มีบางทีก็ไม่มี
มีได้นะคุณยาพี่จริงครับ
พัทลุง
พัทลุงได้หมดครับตอนนี้พี่ไม่ได้เคลื่อนคนเดียวครับโอเคนะครับต่อไปตาพี่น้ำนะ
ใช่ค่ะ
ต่อไป ได้ยังทุกคนเคลื่อนยังกรรมการเช็คยัง
ยังไม่ใช่ค่ะโอเคทุกคน
ต่อไปนะครับ จังหวัดที่ขึ้นต้นด้วยนอนหนูครับพี่น้ำคนแรกครับ
นครพนม
นครพนมพี่ทิมครับนครนายกพี่บีครับ
นครนายก
นครปฐม
นครพนมไปแล้วครับนับละหนึ่ง สอง
นครราชสีมา
โอ้ได้อยู่ครับนครปฐมได้ครับ
นครปฐมนะ
เอาเหรอ
เกือบไม่ได้
นครพนมพี่ไม่เป็นไรอ่ะพี่ทิมครับ หนึ่ง
นครศรีธรรมราช
ได้อยู่ครับพี่บีครับ
โอ้เอาอีกแล้วเหรอ ทำมา
อ่าอะไรเนี่ย
มีราชสีมา
เขาสูงมา
อะไรอีกอ่ะ
เอาสูงสูงเมื่อกี้เคยตอบอยู่ครับ
นคร
อ่าน้ำมันได้อยู่ครับพี่กิมครับ
นนทบุรี
นนทบุรียังได้อยู่ครับ ภาคใต้ครับใต้ภาคใต้หนึ่ง สอง
อย่า
สาม
ใครอ่ะ
สี่ ห้าพี่ดีจบรอบเอ้ยยังไม่จบเนี่ยก็ต้องวนต่อเพราะว่าเริ่มที่พี่ดีนะครับพี่น้ำครับ
น้องคาย
น้องหนองคายไม่ใช่ครับหนองคายไม่ใช่ครับหอหีบขึ้นก่อนหนองคายใช่ป่ะพี่น้ำตกนะพี่ดิมครับ
ใจหมด เดี๋ยวมันจบตอนที่
พี่ติมครับ
พี่น้ำมันเดี๋ยว
ไม่ก็พี่บีไงเมื่อกี้ก็ต้องมาจบที่พี่ติม
เริ่มต้นที่หนูค่ะ
รถตำรวจ
พี่น้
งั้นก็จบแล้วสิโทษทีงั้นก็พี่บีไม่ได้ขึ้นนะครับ
น้ำได้ขึ้นไหม
ำไม่
น้ำได้เพื่อนไหม
น้ำตอบ
อ้าววนๆจบพี่บีแค่จบรอบ
ตอบ ตอบพี่น้ำตอบให้ได้ด้วย
ไม่พี่น้ำตอบไปแล้วถูกแล้ว
พี่เริ่มคนแรกทำไมพี่คนท้าย ถามมัน
อ่าต่อไป ครับใครตอบพี่ติมนะฮะ
อ่า
จังหวัดที่มีตัวอักษรพอสำเภาครับพี่ติมครับ
โอ๊ย ไม่ได้ค่ะช่วยด้วยเฮลวีดูคนอะไรผิด
อ่าเป็นอะไรเป็นอะไร
อ๋อได้แล้ว
อ่า พอสำเภาครับพี่ติมครับหนึ่ง
พอสำคัญ
สอง สาม
นี่หรอ
สี่ห้าเข้าแล้วบี
ภูเก็ต
ภูเก็ตอ้าวพี่น้ำครับหนึ่ง
มี
สอง
ลพบุรีอ๋อไม่ใช่
สาม สี่
สุพรรณบุรีสระแก้ว
ห้าหมดครับพี่บีได้ขึ้นคนเดียวสองคนตกหมดครับ
ไป
มันมีอีกเหรอ
มันมีชัยภูมิไง ใช่ไหมภูเก็ตหนองบัวลำพู
อ๋อ อ๋อ
ใช่ไหม
แล้วก็หมด
เขาเตือนคิดไม่ถึงใช่ไหม
คิดไม่ถึง
นะครับ
โอเคพี่
เดี๋ยว
อะไรนะ
ไปใครเออพี่ติเออผมวีวีเริ่ม
ต่อไปใครอ่ะ ต่อไปที่ดีนะครับ จังหวัดที่ขึ้นต้นด้วยปอปลาครับ
ประจวบคีรีขันธ์
ประจวบคีรีขันธ์พี่น้ำครับ
ปลา
หนึ่ง
ปลา
สองปอปลาขึ้นก่อนนะครับสาม
ปลา ว้าปลาจีน
ปลาจีนปลาจีนได้ใช่ครับ
ปราจีนบุรี
เหลืออะไร
หนึ่ง
ธานี
ปทุมธานีได้ครับ
แล้วเหลืออะไรอีกอ่ะ
ได้ครับ
แล้วเหลืออะไรอีกอ่ะ
ขำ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 ทุกอย่างหนึ่งนี่แหละ
ฮะ
อ๋อ เออ
หมดหรือยัง ขำขำไปหรือยัง
คำถามอะไร
อ้าวนับละ หนึ่ง
ไปอีกอ่ะ
สอง สาม สี่ห้าหมดต่อไปพี่น้ำครับเมื่อกี้ดีคนตอบก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่พี่คนแรก
ต่อไปพี่น้ำครับ
พี่คนใช่คนแรก
ยังก็ต้องวนจนถึงพี่ติมประจวบไปหรือยัง
ไปแล้ว
ไปใช่ไหมพี่ติม หมดยัง หนึ่ง
หมดแล้ว
สอง
หมดดิ
สามสี่ตกหมดครับรอบนี้
มันหมดตั้งแต่
ไม่มีใครได้ไปต่อก็หมดนะครับไม่มีใครได้เคลื่อนครับ
มัน
อ่า
ที่แล้ว
คำถามก็จะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวประมาณสองสามคำถามต่อไปที่น้ำนะครับ จังหวัดที่ขึ้นต้นด้วยหอหีบครับ พี่น้ำ เห็นครับ
อ๋อ
น้องพายครับผม
น้องวลำพู
น้องบอลลูพู
ค่ะ
เอาไม่รู้นะ ดีไหม มีอีกไหม หนองคายหนองบัวลำพู มีไหม มีแล้วเนาะบอสครับตกรอบยังสวยเพื่อนตอบนะครับ เพื่อนอะไร
ที่มันมีทุกคนสิ
เอาใครจะไปรู้เรามันก็เป็นดวงใครดวงมันในการตอบคำถามเนาะ
พี่
อ่านะครับ
คนเลอร์
ต่อไปพี่จิมนะครับจะเป็นจังหวัดที่ขึ้นต้นด้วยลอลิงครับ
ลพบุรี
ลพบุรี พี่บีครับลอลิงนับแล้วนะหนึ่ง สอง เยอะแยะเลย สามใช่ สี่
ยี่ถอ
ห้าหมดครับพี่น้ำครับ หนึ่ง
หนูคิดไม่ออก
สอง สามสี่ ตายสองครับพี่ตีมครับ
ลำปาง
ลำปางลำพูนลพบุรี อะไรอีกอ่ะ หมดแล้วใช่ไหมเออนะครับ
น่ะค่ะพิมพ์ข้าวเลย
ไปใครพี่ดีใช่ไหม
เอาพิมพ์ข้าวแล้วเหรอ
คำถามสุดท้ายที่เตรียมมาวันนี้นะครับ
ครับผม
ยก
จังหวัดที่ขึ้นต้นด้วย ต่อเต่าครับพี่วีครับ นะครับต่อเต่าครับ
พวกเต่า
เออ
หา
อ๋อโอเค
หนึ่ง สองพี่วีเด็กน้อยสุดนะครับอยู่ป.5 ตอบเรียนภูมิศาสตร์น้อยสุดครับสาม
ครับ
สี่ตากได้ครับ
ตรัง
ตรังเอาแล้วพี่ติมครับตราดครับ
มันกันหมด
มีครับมีแล้ว
หมด
หมูย่างมีอีกไหม
นี้
ไม่มีพี่น้ำมีไหมไม่มีพี่ติมมีไหม
อืม
เท่ากันหมดครับไม่มีใครได้ขึ้นครับตานี้เพราะทุกคนตอบได้แค่รอบเดียวหมดไงไม่มีใครได้ขึ้นนะครับโอเคครับสรุปครับมาดูกันตอนนี้ใครนำฮะ
มี มีโดนลงโทษแน่
ไหนมีอยู่ไหนอ่ะ
พี่
มานะครับเอาพี่วีไปลงโทษครับ
โอเค
ออกยังไงอ่ะให้พี่น้ำ teleport ออกไปบทลงโทษพี่ต้องไปสุ่มแล้วงานเนี้ย
กะบทลงโทษเดิมอ่ะ
เอ้ามันมีกี่เกมข้างในนะ
โอ้ยมีหลายเกมเลยค่ะพ่อย่า
เออดูซิพี่วีจะเจอบทลงโทษอะไรครับ
พี่น้ำเอาของมาก่อนเอาของเดิมมาก่อน
ได้เลยได้เลย
ของคืออะไรอะ
เก็บของไว้
พี่ดิมมายัง
เดี๋ยวไปเอง
โอเค
อ่า
ละ
โอเค
มีมาแล้วเหรอ
มาแล้ว
เราไปดู
มากันแล้วใช่ไหม
เราไปดูพี่วีครับจะผ่านบทลงโทษของเราได้หรือเปล่า
เดี๋ยวพี่เสกให้ใหม่เลย
เอ้ามันมีค่าพลังชีวิตไหมครับ
มีค่ะ
และพี่วีพลังชีวิตเท่าไหร่
ก็10เท่ากัน
อันนี้
เท่ากันหมดใช่ไหม
ค่ะ
ทำไมสุ่มบทลงโทษแล้วได้จำนวนอ่ะ
คืออะไรอะ
ก็ได้ทั้งคู่อ่ะมันติดกันอ่ะ
คืออะไรอะ งง
เท่าไหร่เอาค้าง
เดี๋ยวพี่เอาของให้นะทุกคน
อ่ะพี่วีก็มาเอาตัวนี้เล่นสิ
แป๊บนึงหาก่อน
เอาตัวเองก็คือตัวนี้อยู่แล้วไง
จำนวนอ่ะจำนวนที่ได้อันแรกคืออันนี้ 15
ไม่พี่วีก็มาใช้เครื่องนี้สุ่มในการเล่นยังไงจะได้อัดเครื่องนี้ด้วยไงเออ
แป๊บ นึง จะเกิน
แป๊บนึงพี่เอาอุปกรณ์ให้ก่อนแป๊บนึง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเจ๊เองก็ได้
เออ
เดี๋ยวเจ๊เองก็ได้พี่
อ่ะ โอเคพี่น้ำขออนุญาต
มา
อืม
ขอนั่งเถอะไม่งั้นเล่นไม่ถนัด อยู่ไหนอะโทร
เดี๋ยวพี่น้ำได้อะไรบอกก่อน
ยังไม่ได้สุ่มมันได้แต่จำนวนมา15
<laughs> น้อยจัง
15ใช่ไหมเดี๋ยวพี่น้ำสุ่มให้เลย
ไม่เดี๋ยวสุ่มเองดิ
15 เอาอะไร
Enderman
โอ้
อ่ะจะสุ่มเองไหมล่ะ
สุ่มเองดิ
เออไปสุ่มเองไหมไม่มันออกไปแล้วอยู่
แป๊บนึง
V อยู่ในตัว V
ไม่มีไม่มีมันมีแต่จำนวน
มันอยู่ในตัว V
มันมีแต่จำนวนจริง
เอาวีก็ต้องสุ่มผ่านเครื่องนี้สิ
ๆเออเครื่องนั้นมันมีแต่จำนวน15
ไม่เดี๋ยวพี่ไปดูให้
วีดูทุกอันละ
ไม่คือพี่เพราะในนั้นมันหายไปหนึ่งอัน
ก็ไม่รู้
ซึ่งเดี๋ยวพี่จะไปดูให้แป๊บนึง นี่ไงข้างหน้าจุดนี่ไง
อันนี้ คือไหนวะ
อะไร
ก็บอกแล้ว ก็บอกแล้วว่ามันมีแต่จำนวน
มาสุ่มมา
เดี๋ยวสุ่มเอง
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ในตัวหนึ่ง
Endermite เนี่ย Endermite อยู่เนี่ย
อันเดียวกันเลยเหรอ หมายพูด
ไม่ คือพี่ใส่ผิด
อะไรเตรียมเสบียงก่อนไปสู้รบเหรอ
ก็ต้องเตรียมดิเพราะว่าใครไม่เตรียม
เอาเลย
พี่อยากเตรียมเยอะกว่าพี่ได้
เออ
มีเตรียมน้อยกว่าพี่น้ำเหลือลูกธนูอ่ะ
พี่
ยังไม่ได้เสก
อ๋อ
เอา
อันในกล่องลูกธนูอยู่ในกล่อง
เอา ถ้าเกิดพี่ทีมจะทำโทษพี่
ไม่เป็นไร
พี่เอาลูกธนูแค่อันเดียว
ทีมจะสู้ได้กับเขาไม่ทีมไหม
ช่างมัน
ไม่น่าได้
เออ
ผม
พี่เอาทุกอย่างอันเดียวหมดเลย
อืม
ไป
โอเคไปสุ่มครับ
ซูมมาเลย
เดี๋ยว สุ่มอะไรนะ
สุ่มตัวล็อกสุ่มสดสุ่มไอ้ monster เหรอ
เหลือแค่มันเอาหายอยู่กับใคร
พี่อ้าว ไปหนึ่ง
อ้าวพี่อยู่กับพี่ทีมได้ไง
20 ตัวบรีส พี่คนเสกให้
โอเค
20 ตัว
บรีส20ตัวโอ้ my god
อ๋อแล้วก็มีคนทำอย่างนี้เหรอ
เอา
20ตัวใช่ไหม
ใช่
โอเคเดี๋ยวพี่น้ำเสกให้บรีสโอ้ไอตัวนั้นเหรอ
จำเออ
ไอ้บล็อกเมื่อกี้คือ บล็อกอะไรอ่ะ
Oh my god
บล็อกที่เป็นแปลกๆเมื่อกี้มันบล็อกสามารถเขียนโปรแกรมลงไปได้เหรอ
ใช่
ค่ะ command block ค่ะ
อ๋อเขาเรียกบล็อกอะไรอ่ะ
กินกินรอเลย
command block ค่ะ
command block อ๋อ แต่ก่อนเป็น command prompt สมัยพยาเป็นเรียนคอมพิวเตอร์ใหม่ๆต้องไปพิมพ์คำสั่งผ่านไอ้เขาเรียกว่า C prompt อ่ะ
รอรอเตรียมพร้อมละ
อ่ะได้ละ
พร้อมยัง
โอ้ยตัวนี้มีมันง่ายมาก
ใช่มันง่ายมาก
เดี๋ยวกี่ตัวนะ20ใช่ไหม
20 ครับผม
20
20ตัวเอาใครเข้าไปข้างใน
พี่
สาม
คุกกันนะเนี่ยคอกกัน
น้ำไปสิ ห้าหก
ชนะเข้าไปเตรียมเหรอโอ้โหตัวนี้น่ากลัวว่ะ
เจ็ด บอกว่ามีตัวที่น่ากลัวกว่านั้นคือ เออ
20ไหม
อืม
<laughs> ฮะ
20ไหม
ไม่รู้น่าจะครบมาเอามาสิ
ไปเลยไปเลยพี่น้ำเราไปสิ
อาจจะเยอะกว่า20หรือเปล่า
เออช่างมันพร้อมครับ
มา บวกนี่เอ้าตีไม่เข้านี่
ทำไมตีเข้านี่
มันตีไม่เข้ามันอ๋อเข้าอยู่แต่ว่าค้าง
อุ้ย
ทำไมอ่ะ
เอ้าทำไมค้างอ่ะ
เครื่องไข่ขานั่นไง
เครื่องมีค่ะ
เออมันค้างมันเยอะเกิน
บอกแล้ว
เอออะไรวะเนี่ย เอาเอาเอา
เอ้ย
ตีกันเองเหรอ
เอาไหม
อุ้ยพังหมดเลยพังเลยพี่
โอ้
พังหมดเลย
มันพังหมดเลย
อะไรพังมันทะเลาะกันเองเหรอ
ใช่พังหมดเลย
เออดีแล้วดีแล้ว
เอ้า
โอ้มันลอยขึ้นฟ้า
ไม่เห็นไหมพี่บอกแล้วว่ามันต้องปิด
ก็
หลังคา
เออ
อ๋อมันลอยขึ้นไปบนฟ้าได้
เอาใหม่ไหมเอาใหม่ไหม
เอาใหม่ไหมเอาใหม่
พี่น้ำทับอีหน่อยทับอีทับอีพังหมดแล้ว
ได้
คืออะไรอ่ะ
สร้างตั้งนานเอ้ย
นานนานพังหมดเลย
อ๋อ มันพังด่านออกมาเลยเหรอ
ใช่ โอ้ย
โอ้ระเบิดหมดเลย
เจ็บ
คนเกิดใหม่นะ
ไปบุกอันนั้นเราด้วยเหรอไปบุก
ลาก่อน
เอ้าเดี๋ยวของวีอะ
ที่เราทำไว้ด้วยเหรอ
มา
ไม่ตายไม่ตกไม่ตกไม่ตก
แหละ